สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องฮักแพงอีกแล้วค่ะ ฮักแพง channel นะคะ มื้อนี้จะมาอัปเดตมะเขือเทศให้ดูนะคะ มะเขือเทศที่ปลูกไว้นะคะ กำลังสุกค่ะ หน่วยบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ปุ๋ยที่เราใช้ค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะคะ เราก็จะได้บักเขือเทศลูกบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศของเราปลูกไว้กินเองเลยนะคะ ปลอดสารค่ะ มะเขือเทศค่ะ งามมากๆ เลย ลูกดกด้วยนะคะ ลูกใหญ่ด้วย ปุ๋ยของเราใช้ปุ๋ยคอกเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ งามๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกมะเขือเทศของเฮาค่ะ ลูกแดงใหญ่นะคะ ใส่แค่ปุ๋ยคอกค่ะ ลูกบักใหญ่เลยค่ะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่พี่น้องค่ะ กินได้แล้วค่ะ เราจะเอาไปใส่ตำบักหุ่งค่ะ มะเขือเทศของเราค่ะ ปลูกง่ายมากๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศลูกใหญ่มากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ